สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนด ราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินวิวเขาวิวสวย อีกแปลงหนึ่งนะครับ ลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่เนินหลังเต่า เป็นพื้นที่เนินเขาสลบนิดหน่อยนะครับ เป็นแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากนะครับ เหมาะทำการเกษตรทำบ้านสวน หรือจะทำรีสอร์ทก็ดีเลยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน มีไฟฟ้าสามเฟสอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ พร้อมกับหม้อแปลงไฟฟ้า ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมดนะครับ สิบเก้า ไร่ สอง งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางหมายเลข สองสองเจ็ดห้า ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ หันหน้าไปทางภูเขา มีวิวเขาสวยๆอยู่ใกล้ๆนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลช้างตะลูด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ราคาขายไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจนัดชมพื้นที่จริงได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ในแปลงที่ดินทำการเกษตรปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ ข้าวโพดก็ต้นสวยงามเขียวเลยนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นแนวต้นไม้ แนวพุ่มไม้ล้อมรอบ ด้านข้างซ้ายและขวาและทางด้านหลังอย่างชัดเจนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ของเราก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวโพดอยู่นะครับ เป็นพื้นที่ที่ไถไว้ทั้งหมด ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารทั้งหมด มีโฉนดทั้งหมดสองใบนะครับ โฉนดที่หนึ่งมีเนื้อที่ตามเอกสาร ห้าไร่ สองงาน สามสิบแปด ตารางวา ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ทางด้านซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ส่วนโฉนดที่สองนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสาร สิบสี่ ไร่กับอีก สี่สิบสาม ตารางวา จะอยู่ทางด้านขวา ด้านหน้าติดถนนลาดยางเหมือนกันนะครับ ลักษณะของรูปแปลงที่ดินนะครับ เป็นรูปแปลงที่สวย ที่ดินติดกันนะครับ เรียงหน้ากระดาน ด้านหน้าติดถนนลาดยางทั้งสองแปลงนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตร เป็นรูปแปลงที่สวยเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ดินดี วิวสวย บรรยากาศดี อากาศดีมากเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายนะครับ จากแปลงที่ดินของเราไปตลาดอำเภอหล่มสักประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตร จังหวัดเพชรบูรณ์ สามสิบห้า กิโลเมตร ส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ภูทับเบิก เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเขาค้อ หกสิบสอง กิโลเมตร จุดชมวิวทะเลหมอกหน้าอำเภอเขาค้อ ไปรษณีย์เขาค้อ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครเริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สามร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ